สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะ พา น้องซาร่านะครับเนี่ยพาน้องซาร่านะครับ มาเที่ยวดูสวนสัตว์นะครับ สวนสัตว์ จำลองนะครับ
กำลังตื่นเต้น
เดี๋ยวไปดูกันข้างในด้านในครับผมไปครับ
เขายังไม่จ่ายเงินที่ไหนคะ อ๋อวันนี้เข้าฟรี อ๋อโอเคขอบคุณค่ะ วันนี้เข้าฟรีนะคะ
วันนี้เข้าฟรีนะครับซาร่าพบอีกแล้วของพี่
เออสาระเย่หรือยังเย่
เย้
สาระอุ้ย
นี่ครับบรรยากาศ
ว้าวว้าวซาร่า
จะมีอูฐนะครับนี่ครับ
ว้าวว้าวซาร่าทำไมเสียงมันพูดได้ลูก
เออ
ฮะ
พาไปกัน ซาร่าพาไปซาร่ามาดูดูนะครับดู ดูตอนเย็นนะครับ
ว้าวช้างสิซาร่าช้าง
ยัง จริงก็เห็นแล้วนะ
ไปลูกไปถ่ายรูปกับช้างเร็ว
เนี่ยมัน มันเป็นช้างจำลองลูก
ไอ้ให้พ่ออุ้มพ่อต้องอุ้ม
ดูว่าแม่ไม่ให้แม่เขาจะเล่นเอง
ซาร่ามาดูสิลูกมาใกล้ๆแล้ว
เต้น เต้นอยู่ป่ะมาดูแล้วเนี่ย โอ้โหดูดิ
ว้าวพ่อจับมือลูกหน่อย
ช้างช้าง
ว้าวซาร่าดูพ่อดูช้างว้าว โอ้ อ่ะอุ้มอุ้มอุ้มอ่ะอุ้ม
ช้าง ช้าง
โอ้ซาร่ากลัวเหรอลูกกลัวทำไมลูกไม่ต้องกลัวค่ะ
ไม่กลัวหรอกครับ นี่ครับ
นี่นะคะ
ตัวนี้ก็จะเป็น พามาดูช้างนี่ก็มีช้างมีอูฐเออมีเสือด้วย วันนี้นะซาร่านะมาเจอวันฟรีเขาเปิดให้เขาฟรีพอดีทุกคนอ้าว
อ่ะพ่อพ่อพาเดินเดินดูรอบๆเลย อันนี้ตัวอะไรคะซาร่า
อันนี้ตัวอะไรลูก
แมวน้ำหรือเปล่าคะ
อืม
ตัวอะไรคะ โอ้พี่ช้างช้างอ่ะไปดู
แมมมอส เห็นหรือยังอุ้ย
โอ้ โอ
อุ้ย้
โอ้ดูดูดูป่ะโอ้โอ้โอ้ดูนั่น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 
โอ้
โอ้ เขาทักทายซาร่าด้วยนะคะ นี่เขาทักทายซาร่านะคะ โอ้ เขาทักทายซาร่า
ทักทาย น้องทักทาย โอ้โหดูไปดูปลาฉลามดูฉลาม
อ่าเดี๋ยวไปดูแล้วค่ะ
ดูฉลามกัน
ว้าว
ปลาวาฬเปล่าเนี่ย วานวานวาน ปลาวาฬนั่นแหละ วาน เตาเตา เตา เตาเตาเตา นี่ปลาวาฬนะปลาวาฬ ชอบไหมคะ ชอบนะครับ ซาร่าชอบมากเลยนะชอบไหมลูก
แต่ก็ชอบแต่ก็ยังทำหน้าแปลกๆอยู่
กลัวเนาะ กลัวไงตื่นเต้นตกใจไง
ตื่นเต้น อุ้ยซาร่าดูซาร่าดูเขาเขานั่นหางเขาดู อ๋อเขาทักทายซาร่า อ๋อเขาทักทายซาร่าด้วยนะ
ยีราฟยีราฟ เช้าเช้า ไดโนเสาร์ที่น้องซาร่าชอบดูใน
นี่ไดโนเสาร์เหมือนน้องซาร่าชอบดูเล
การ์ตูน นี่
ย
น้ำน้ำ
ซาร่าก็จะกลัวๆหน่อยๆนะคะ ปกติก็จะดูในทีวีนะคะ วันนี้ก็เห็นของจริงก็จะกลัวๆหน่อยนะคะ น้องซาร่ากลัวไหมลูก ไม่ต้องกลัวนะคะ
รักหน่อยรักหน่อย
ไม่ต้องกลัวนะคะ ลูกไม่ต้องกลัวนะคะ
นี่ก็จะเป็นไอ้ไฮยีน่า เดินเดิน